ไหมใครๆก็ใช้ใช้อะไรคะ
น้ำมัน
ไม่ใช่
น้ำมัน
ไม่ใช่ใช้อะไรคะ
ใครๆก็ใช้เลยคะ
ใช้อะไรคะ
โรสัน โรสัน
ใครๆก็ใช้จอห์นสันค่ะ พี่ๆ FC มีกันหรือยังคะ วันนี้พรีเซนเตอร์สาวคนสวยมาขายของค่ะทุกคนมาแบบ tie-in เลยนะ เกลใช้เพื่อนไอก็ใช้ด้วยค่ะทุกคนค่ะ ต้องซ้อมบทไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคงมีอีเวนต์ของน้องเกลแน่นอนค่ะสำหรับงานจอห์นสัน แต่สำหรับพรุ่งนี้นะคะ พบกับคุณแม่ชมพี่สายพายุและก็น้องเกลได้นะคะ กับ The Mall Life Store Summer Cation ค่ะ วันที่ 6 มีนาคมนะคะ เวลา 17.30 น.ค่ะ เป็นต้นไปนะ ที่ M Grand Hall ชั้น G The Mall Life Store บางกะปิค่ะ
ไหมใครๆก็ใช้ใช้อะไรคะ
น้ำมัน
ไม่ใช่ใช้อะไรคะ
ใครๆก็ใช้เลยคะ
ใช้อะไรคะ
โรสัน
ใครอะไรก็ใช้อะไรคะใครใครก็ใช้
สัน
yeah ชน
ชนกันอีกรอบนึง
ในกระเป๋ามีอะไรคะ ในกระเป๋ามีอะไร
เฮ้ย หยิบมา จริง
จริงไอไม่ได้หรอก
เฮ้ยขวดเท่ากันเลยเก
เฮ้ยเหมือนกันเลยเราใช้เหมือนกันเลยค่ะ
ชนกันเลย
สีเท่ากันเลย
สีอะไรชนสีอะไร
สีชมพูเหมือนกัน
ใช่
เขาจะขวดเล็ก
ของไอขวดเท่ากัน
เท่ากันขวดเล็กเหมือนกัน
ไอใช้เกลก็ใช้
เอ้ยเหมือน
กันเลย ชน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 
ขวดใหญ่
ชนเลย
ชน
ขวดใหญ่
ชนเลย
เห็นไหมใครๆก็ใช้ใช้อะไรคะ
น้ำมัน
ไม่ใช่ใช้อะไรคะ
ใครๆก็ใช้เลยคะ
ใช้อะไรคะ
โรสัน
ใครอะไรก็ใช้อะไรคะใครใครก็ใช้
สัน
yeah ชน
ชนกันอีกรอบนึง